Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาญชัยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Hogwarts Legacy กันนะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นเกม เกมแนวเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะครับท่านผู้ชมนะหรือว่าแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมอ่าบทเราจะมาเล่นบนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะอ่าเกมนี้นะครับเพิ่งจะออกมาขายบน Nintendo Switch Lite เมื่อไม่นานนี้เองนะครับท่านผู้ชมเป็นเกมเล่นได้คนเดียวนะอันนี้นะครับอ่ากราฟิกมันจะรันได้ประมาณ สามสิบอ่าสามสิบ เอฟ พี เอส นะ ยี่สิบถึงสามสิบ เอฟ พี เอส นะครับราคาแผ่น หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะข้อดีของการซื้อแผ่นคือหนึ่งนะครับตัวนี้นะฮะเฉพาะแผ่นเกมตัวนี้นะสามารถที่จะอ่าเขาเรียกว่าเสียบปุ๊บเล่นได้ปั๊บเลยนะท่านผู้ชมเสียบปุ๊บเล่นได้ปั๊บเลยไม่กินพื้นที่เจ้าตัว ตัวเครื่องนะท่านผู้ชมนะอืม อย่างที่สองนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่เป็นสายสะสมนะอันนี้ก็แนะนำเลยนะฮะอ่าควรมีเก็บไว้นะอย่างที่สามนะครับเวลาเล่นเบื่อหรือว่าเล่นจบแล้วก็สามารถที่จะขายได้หรือว่าให้เพื่อนยืมได้นะครับท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับเจ้าตัวแผ่นเกมตัวนี้นะครับอืมอ่าส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดกระทัดรัดนะครับชื่อว่า Nintendo Switch Lite นะท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับก็เขาให้ความจุมา สามสิบสอง กิกนะแล้วก็ให้ในส่วนของเจ้าตัวความแรงมาถึง ศูนย์จุดสี่ teraflop เลยแบตเตอรี่เล่นได้นานสูงสุดถึง สี่ถึงหก ชั่วโมงเลยนะครับแบตเตอรี่ให้มา สามพันหกร้อย มิสามพันห้าร้อย มิลลิแอมนะแล้วก็เป็นช่องชาร์จตูดแบบ Type C นะขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว แอล ซี ดี ไอ พี เอส หกสิบ เฮิร์ตซ์ เอช ดี เจ็ดสองศูนย์ พี นั่นเองนะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะสำหรับเจ้าตัวลิงก์ซื้อเครื่องนี้นะครับมือหนึ่งนะครับศูนย์แท้ประกันศูนย์นะส่วนมือสองอยู่ที่ราคาประมาณ สามถึงสี่พัน เนาะไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับอืมลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะมาคนดูเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกมนี้กันเลยนะครับมันจะรัน frame rate ได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เฟรมนะท่านผู้ชมมาไปกันเลยดีกว่านี่เดินลงไปด้านล่างฮะ อ่าแล้วดับเบิลจับสมอลแบจาได้ไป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 จามนี่เดินไปข้างล่างฮะท่านผู้ชม โอ้ยเดี๋ยวเสียงปรับสุดแล้วใช่ไหมโอเค เดี๋ยวผมขอปรับเสียงก่อนนะฮะให้มันสุดๆก่อน เอากดตัวไหนกดลบเหรอ เดี๋ยวขอไป setting แป๊บหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมอ่ะ แล้วกดลบก็ถูกแล้วนี่ อ่าโอเค collection นี่เราดูได้นะท่านผู้ชมนะ setting โอเค เสียงเสียงอยู่ตรงนี้ เสียงผมก็ปรับสุดแล้วนี่หว่า ปรับสุดแล้วนะเสียงโอเค เสียงมันสุดได้ประมาณนี้แหละ <laughs> ไป ลงไปข้างล่างฮะ มันยังไม่ได้ต่อสู้ไงเสียงมันเลยนะครับแล้วฝนก็ตกด้วยนะครับขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมถ้าแบบเสียงมันซาเข้ามานะ เดี๋ยวต้องเปิดตรงนี้ โอเค เปิดเข้าไปนะฮะนี่ไปตรงนี้นะฮะ เดินเข้ามาครับ ฟ้าบ นี่ได้อะไรเอ่ยตรงนี้ เข้า cutscene แล้วนะฮะ
What about the room, Professor?
What are room profit
I was thinking the same thing. Perhaps you could help.
Oh, uh, excuse Deek.
Ah, there you are. I trust your first classes went well?
They did, Professor.
I heard as much from Professors Hecat and Ronen. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near, what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there?
อ่ามาแล้วนะครับคุณดูโทษทีโทษที เมื่อกี้นี้ผมเดิน
Have you and Professor Fig not discussed my training?
ไป
He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells.
ดูบ้าน เฉย
Revelio, was it? And Lumos?
That's correct, Professor.
I see. Like trying to get a sonnet from a stranger. Regardless, you must continue to build upon what you've learned.
You must continue.
In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments.
โอเค
Professor Ronen did mention something about that.
In fact, Professor Ronen will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts.
อืม กำลังคุยเลยนะคนดูนะ
Thank you, Professor.
เรา skip ได้ไหม
And Mister Ollivander will
skip ไม่ได้ อันนี้ต้อง นั่งดูนะครับ <laughs> ดูจน
You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior.
จบอะ For superior โอเค I am ready to go.
I'm eager to get to Hogsmeade.
Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings.
มา
Perhaps Sebastian Sallow or Natty Onai.
เดี๋ยวขออนุญาตเสียบสายชาร์จหน่อยนะท่านผู้ชมนะ
I've noticed you spending time with them.
แบตผม จะหมด
I'd like to go with Natty.
Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students.
โอเค Accident Choice
And she knows the area. She'll keep you well clear of any of
อันนี้เรากำลังคุยกับ Professor Weasley อยู่นะท่านผู้ชมนะ
Rookwood's undesirables.
Rookwood?
Weasley
A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can.
Very good.
Once you've finished Professor Ronen's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks.
อืม โอเค นี้ไปไหนต่อตรงนู้นใช่ไหม ไปฮะเรา โอ้อยู่ไกลเหมือนกันนะกดติ๊กลงไปตรงนี้ก็ได้นี่มาคุยตรงนี้นะครับ
Ah, there you are.
เฮ้ยไม่ดีเราไปผิดไปผิดที่นะเนี่ยเราต้องดู quest นะครับกดลบก่อนดู quest เรานะครับ นี่ quest เราอยู่นี่ตรงนี้ ตรงนี้นี่ที่มันล็อกล็อกเนี่ยเห็นไหม อ่าเรา mark จุดไว้แล้วเราก็เดินไปนะครับ ไป <coughs> ต้อง วิ่งเข้าไปใกล้ๆประตูหน่อยนะมันถึงจะเปิดให้แบบเมื่อกี้นี้ฮะ อีอีบอย มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ ฝั่งนู้นนะฮะ โอเคมาละ
Perhaps I'll come back to this.
เดินเข้ามาคุยหน่อยเดี๋ยวเดินมาใกล้ๆ อ้าว quest มันล็อกอยู่อะ แป๊บนึงนะคนดู quest มันล็อกว่ะ
I should come back to this another time.
อืม Needs to progress โอเค ตรงนี้หรือเปล่า
Protego!
ผมจำได้กดปุ่มกดกดอะไรวะตอนนั้นเบียดนะ
I don't think I'm ready for this just yet.
อืมโอเคนี่ ว่าแล้ว อ่า เฮ้ยตรงนี้มีของว่ะ โอเคอุ้ยได้ชุดอ่ะ เปิดดูหน่อยก่อนฮะ แป๊บนึงนะผมดู quest ก่อน อันนี้ map มันล็อกว่ะเราต้องไปทำอย่างอื่นก่อนแน่เลย อ่าเอาเป็นเอาเป็น quest นี้ก็ได้ ปะโถแสดงว่าเราต้องเสร็จ quest นั้นก่อนนะท่านผู้ชมนะโอเคนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะมันเล่นได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เฟรมนะสำหรับตัวเกมนี้นะท่านผู้ชมนะก็ลิงก์ซื้อเจ้าตัวแผ่นเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะแล้วก็ลิงก์ซื้อเครื่องอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า